สวัสดีครับผมพญานาคราชก็เนื่องจากว่ามีน้องๆ เอฟ ซี จากภาคกลางตักกันมาตามกันจังหูจังหันแม่นว่าพญานาคราชเออต้าจานนี่เอาคนใต้ตำป่วยตำปือดีคือน้องฟังพี่หลวงนะจีบเด็กใต้นี่ไม่จะยากเลยคนชัดเจนมันกองเฮ้ยถ้าน้องอยากได้คนปลอมๆหุ่นดีๆให้น้องหมายตรงไปเลยตรงคนที่เล่นแข่งแข่งแข็งแต่งบอลจับจับพกเบี้ยไปเล่นวัวตีปึกๆและกล้าขยันเอารถพ่อรถแม่มันไปจำนำไอ้หมูนี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนหุ่นดีปีเพราะระบบเผาผลาญมันดีผลาญมาแมทตั้งพ่อตั้งแม่มันถ้าได้น้องใหม่คนมันจะหุ่นดีกว่าเดิมเพราะว่ามันได้ผลาญน้องกัน จีบคนใต้นี่แม่ยายสำคัญลูกการก้าวครัวนี่ต้องผ่านถ้ากวมเหล็กขูดนี่ต้องชัดเจนขูดพร้าวต้องชับพืชแลเปล่าเนี่ยต้องเข้าใจว่ารายเหมงนี่กินไม่ได้เหมงคืออะไรเหมงคือพระโอรสของต้นมะพร้าวซึ่งลักษณะภายนอกเหมือนพร้าวปอกแต่หาไม่เยื่อนี่คือเหมงทำอะไรไม่ได้ศึกษากำกับให้ดีถ้าวันไหนที่ผัวหายแล้วไปตามแม่ยายถ้าแม่ยายบอกว่าผัวไปเอาวัวน้องอย่าก้าวใจผิดว่าผัวไปตะลิติจึงกับมัวคือคำว่าไปเอาวัวนี่คือไปปาวัวรอบมาเรินอะไรคือเรินเรินก็คือเรินเรินก็คือบ้านอะไรน้องคำศัพท์ต้องให้ชัดเจนเหมือนคำว่าเช็คนี่เช็คคำเดียวความหมายมันกองเอแมทเหมือนถ้าแม่ยายถามว่ามึงต้องไปเช็คแน่ตีโลกว่าพวกมึงมีกี่เมียเช็คในที่นี้ก็คือให้ไปลองเช็คดูว่าเมียน้อยของผัวเธอมีกี่คนอีนุยละมึงเห็นเช็คเบอร์แม่ไหมลูกเช็คในที่นี้ก็คือเช็คเบอร์เหมือนกับบิลเงินสดนั้น อธิบายยากอันนี้นะแต่มันก็คือเช็คไปจอยยิบไขว่เช็คให้แม่ที่ดีโลกเช็คในที่นี้ก็คือไขว่เช็คไขว่เช็คก็คือเหล็กไขว่เหล็กไขว่ก็คือขีดไขว่ขีดไขว่ก็คือไขว่เช็คไขว่เช็คก็คือไขว่เช็คนี่ก็เช็คกันน้องต้องเข้าใจโยไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องก็ชินแฉงก็เหมือนกันเฮ้อีนุยตรงนี้มืดจังเลยแน่เจอมาแจ้งไขว่แม่เล่ตีตีแฉงในที่นี้คือการเปิดไขว่ให้วางวางแล้วก็ส่องไปที่ตรงนั้นเพื่อให้เห็นอะไรได้ชัดขึ้นอันนี้ก็เรียกว่าแฉงอีนุยแคบแคบแต่ไปแล้วโลกมึงโน่เพื่อนจับแจ้งไข่มัวมาแล้วแฉงในที่นี้ก็คือการกระทำโดยการเคลื่อนเปลือกอวัยวะเพศชายถอยหลังอย่างจ้าจ้านี่ก็เรียกว่าแฉงมันไม่ใช่เรื่องตะลึงเลยแต่เล็กๆน้อยๆน้องก็ต้องเข้าใจไว้นะลูกและก็ยังมีหลายคำที่น้องไปศึกษาเองอย่างเช่น ระวังอีเหลินนั่นลูลาจังอีเจ้านี่อ้อมือแท่เล่าเล่า ทุง โคม โปร ต่อโปรกลังเลือดเอิดเป็นต้นเปลือจีบเด็กใต้มันจะอยากเลยแต่กับมันก็ไม่แต่ง่ายเล่งต้องตึกกล้าและเหมือนเดิมกับคลิปนี้นะครับผมก็ทำมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นใครด่าก็อย่าให้มันตกเบอร์นะครับจากผมพญานาคราช จุ๊บปัก แฉง